กิน
หาผลหมากรากไม้ก็พอแล้ว
เนี่ยคอยกินหัวอาหาร
โอ้เมียกินหัว
ไก่น้อย
มโนราเมียรักของพี่ เจ้าอยู่ไหนกันแล้วไปกินเนื้อย่างเกาหลีทางไหนมาหาผัวแน่นอน
ขอนำพาพี่น้องมาพบกับผู้แสดงเป็นนางมโนรา มอบหน้าที่ให้คู่แฝดแอนอรดี
คู่แฝดเนี่ย
ผู้งามคือกันเลยก็ไปแอนอรดีนี่ปกติแล้วมโนราออกมาจะต้องหอเหินเดินอากาศออกมา
จะต้องหอแล้วนะไม่
หอเหินเดินอากาศติดปีกติดหางแล้วหอออกมาทันทีเลยเอาแม่หยัง
มโนรา
อาจารย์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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปล่าอย่าเปล่ามโนราข่อยคือเบ
ว้าย
เดี๋ยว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 
อุ้ย
เดี๋ยวหยุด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 
เอา ตัวอีหยังนั่น
เอานางเอกเลยล่ะนางมโนรา
นางมโนรา
แมน
ห่วยมโนราจะไหนมันคือกะหังเท ป้าดเปียเอเล่อยู่ไม่ไง
โอปา มโนราเมียรักของพี่
เอา
ทำไมวันนี้เจ้าช่างอารมณ์ดีเสียเหลือเกินนะน้อง
เอาเป็นนางเอกต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
อารมณ์ดี
ปา จะได้จังมาแลบลิ้นปีตาสพีเนี่ยฮะ
เอานั่นหยอกกันหยอกกัน
ใส่
ยิ้มบ่ยิ้มซื้อๆมาเงงแขวเสบอมเนาะ
เอา แถวมีจักเหล่ม
มีสองเหลี่ยม
โอ้แถวมโนรามีสองเหล่ม
อ้าว ฉะไหนขนถึงไปเกิดอยุคแขวเจ้าละน้อง
โอ้ยมันบ่แม่นขนได้น่ะหนวดหนวดมโนรา
แม่นหยัง หนวดติ
เออหนวดหนวด
เอ้ามโนรา พี่ซื้อลิปสติกให้เมื่อวานเป็นหยังจังบ่ทา
เอามโนราคือว่าแต่งตัวออกมาล่ำ
เป็นหยังคือมาปล่อยขี้ศพปากแลเอเดนจังซี่เลยน้อง
บ่แต่งหน้าออกมา
มันบ่
บ่แม่นปากโอ้
มันบ่หูจากอีหลีจริง
เมาแล้วมาเถียงมาแลบลิ้นเสียอีก
ว้าย
หนังสติกกูนี้จะบาดกันนะ
เดี๋ยว พระสุทน บักทน
หยุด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 
ทน บักสุทน
สุทนคันมันมุนแล้วมึงสิกินใส่เบิดเอามุนมุนเบิด
สุทน ห้าขวบ
หนีอย่าหนีพี่เอ้ย
เศร้าเศร้าเศร้า
มันบ่หูจากอีหลี ไม่เห็นจังได
โอ้ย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 พี่สุทนเพคะ
อะไรนะ
มันบ่แม่นเวลาที่จะมาทวงมึงหีมโนราเด้อนี่
เอาหีเหรอ
โอ้ยหีเหลือพะนะ
ที่บ่รู้
ก็บ่หูจากอีหลี
เกิดการสุนทรามาตีหีกูไปเละถึงเพื่อนบ้านสูบไปจังไหนเอา หน้าตอนนี้เอากูลงซะมากูเก็บบักไข่หีมาแล้ว เอาร่องเอาร่องเอาร่องเยี่ยวจะแตก
ลงมาเดี๋ยวอ้าว
ลง
อุ้ย มโนราเมไข่
มันบ่เป็นไข่มโนราเนี่ยนะแม่
ไม่อย่างสั่น
บักเงาะบักเงาะ
โอ้บักงอมโนรายังคือสีดำ
บักเงาะเนา
สงสัยจะไปเก็บผลไม้
งอเริ่มจะเน่าแล้ว
มัน บ่แม่นบักงออหย่างทั้งสิ้น
นี่ยังค่ะ
มึงหูจักส่วนแม่ละมิ่งกูบ่เนี่ย
สมัยละ
เล่นจีนเล่นจอกหลอก เล่นที่ไหนมีแต่ความตายอ้อมขางอ้อมเอวกูโย แม่นผู้ใดบอกเสสุเล่น
บอยศิริชัย
โอ้ยกูมาเลียวเห็นหน้ามึงหน่อยแท้เนาะ
เอาเจ้าสิมามีปัญหาอย่างโดยวนี้มีเงื่อนไขกับหัวหน้าได้จังไดเจ้าของเป็นลูกน้องแหม่
เออ
หัวหน้าก็สร้างมาเป็นหัวพ่อกูได้บ่อย
มาแดงเถอะ
เอาลงไปเลย
จะได้จะไปด่าหัวหน้า
เอาคืนอีกกันนะ
เออนั่น
นั่นเห็นบ่นั่น
โอ้ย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 
ก้มลงก้มลง
ไปบ้านหัวหน้าเนาะ
ก้ม เอาลงมาก่อน เอาขึ้นเอา
เอา ไปยังหลักก็หัวหลุด
มโนราหัวหลุด
โอ้ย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 เอาลงเอาลงโอ้ยพี่บอย
เอามันวันเอามันวัน
โอ้ยพี่บอย
แม่หยัง
พี่บอยขา
เออ
เอาแอนอรดีลงนะพี่
คันแอนอรดีเป็นผู้จังสี่นี่ข่อยสิมาลีอยู่บ้านสูบพี่ละ
เอาหนูลงสะก่อนเก็บใคร เอาลงดีๆ
ลงมา
เอาลง
ลงมาหาผัวมา
โอ้ย
เร็วๆ
เอาลง
เออ เออลงไหว้ผัวหยอกเลยมา
เอออย่าเฝ้าหยอกกูอีเป็ด หีกูมัน
เร็ว เร็ว
ปากไก่หีกูเครียดตีอยู่อย่าเฝ้าหยอกกู
เออจ้าเอ
โอ้ยสุดทนหยอกมโนล่า
ไอ้เจ้ามือเจ้ามือ เออที่เขียนอันจันดีแต่ว่า
เอาลงตะกอนนี่แหละ
เอากระลงที่ละเข้าลงแล้ว
เอาลงแล้วก็ปวด
โอ้ย
เอาลง
กรุณาปวดกูด้วย
เจ้าเอาขายั่งเราขยางมากข่อยสิปลดให้
เออยางมาก
ยางมากมาเลย
แล้วสินะ
เอาอย่างว่ามาที่อาจารย์ไก่เจอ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 ไก่เจอไก่เจอ ไก่เจออาจารย์ไก่เจอ
โอ้ย มโนล่าจะได้ว่าเป็นอสมสร้างน้ำหนักเล็กน้อย เอาคือบ่บิน
สิมาบินแม่มาได้จังไหนคนกูล้นเหรอแม่
ทั้งหลายเขาถอดปีกถอดหางมโนล่าจะได้แค่ถอดหัว
เอาลงปวดปวดออกสักคน
ตาย
มันเกี่ยวมันเกี่ยว
มโนล่า
เอาลงดี
มันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยว
หมุนขึ้นสักก้อนนั่นน่ะ
ๆเอาไอ้รู้เลยพี่
มานี่ข่อยจะปลดออกให้
ปวดกูลูก ปวดปวดดีๆเดี๋ยวจะก่อน
มโนล่าจะได้แค่บินตามแต่มันก็ได้กินซีซะแล้ว
แต่แม่นมูเจ้าหัวควรยังไปถามแน่ มีความสุขมันความสุขของค เดี๋ยวไป
แล้วแล้ว
เดี๋ยว
ไปไป
มาพี่มาหาหัวพี่
ว้าย
หัว
มโนลา
ว้าว
เอา หนังเลิกวันนั้นสิ
มี ยางน้ำหัว
อีอ่าน เอา หัวเอาพวกประจารีกูมาเดี๋ยวนี้
ผมจะไหนว่าคือขนไก่เขาปักกระจก
เอามาโอ้ยกูเลยวิ่ง เอาละวะ
เอา
กูสูด
เอาล่ำให้เจ้าภาพฟังเพิ่นมาจ้างหมอลำเนี่ย
ใส่เจ้าภาพ
นั่นเลยเจ้าภาพรับ
สวมหัวซะก่อน
เอาหัวมาสวมให้หนูในพี่
มันเป็นยากปะนี่ตีนั่งอีก
ขันบ่ใส่มงกุฎมันล่ำบ่ออกก็แม่
โอ้มันต้องส่งเครื่องเนาะ โอ้ยอ่อนซ่อนหายคุณล่ะ เนี่ย เอาเนี่ย มันนั่งเฮี้ยงกันแล้วมันคือสารตายายเถอะ
อ๋อ
เก็บใส่บัดนี้ เก็บใส่ลูกลา
มันเป็นก่อนล่ำของหนูแม่แม่
อ้อยนี่
จ้า
โอ้ก่อนล่ำ
จ้าฟังลำ
โอ้
อ๋อ
ล่ำทำนองหยังนี่
ทำนองเมืองเลยหันแนว กรุณาอย่าสอหมอลำให้เกียรติหมอลำด้วย
ค่ะค่ะ
อ๋อยอ๋อย หิวนอนเด
เอากาแฟบ่ลูกหลา แม่เลี้ยงกาแฟ เด้อ
เดี๋ยวนี้หมอลำบริอยากที่แตกกาแฟแม่แม่
เอาหากว่าหิวนอน
มันเป็นกอลัมของหนู
ป้าเสียงมีคาค่ะ
เสียงอย่างเสียงนี่ค่ะ
เสียงทอง
อ๋อย อ๋อยหิวนอนเด เหตุจังใดสิลำได้ เหตุจังใดเออ โอ้ย ละนาง
โอ้ก่อน
โอ้ยกูเมื่อย
เขาเรียกเขาล่าบัดนี้โอ้เลี้ยว
จบเรื่องล่ะครับ
ฮะ
จบละ